สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่องทางของเราค่ะ Money and Banking Channel และ Money and Banking Podcast นะคะ ท่านกำลังอยู่กับรายการ Market Today ค่ะ ประจำวันศุกร์นะคะ ศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 นะคะ กับวันศุกร์ที่มีเหตุการณ์เรื่องของประเด็นการเมืองที่นักลงทุนก็ส่วนหนึ่งจับตานะคะ เกี่ยวกับการพิพากษาคำตัดสินเกี่ยวกับทางด้านของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะที่ไปมีผลกระทบกับมาตรา 112 นะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยสรุปแล้วก็คือ ยกฟ้องนะคะ ในกรณีดังกล่าวค่ะ เรียกว่าทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คาดการณ์กันว่าน่าจะมีผลต่อทิศทางการลงทุน แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ประเด็นที่ต้องจับตาในสัปดาห์หน้าก็ยังมีเรื่องของการเมืองในประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทิศทางของตลาดหุ้นไทยในช่วงระยะเวลานี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีการพักฐานท่ามกลางนักลงทุนต่างชาติที่ขายสุทธิหนาตามากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ขายไปเกือบ 2,800 ล้านบาท ดังนั้นสถานการณ์ณปัจจุบัน ถ้าหากว่าให้มองภาพรวมแล้วการลงทุนของตลาดหุ้นไทย ในมุมมองของนักวิเคราะห์มองอย่างไร ไปพูดคุยกันค่ะ กับทางด้านของคุณประกิตสิริวัฒนเกตุกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เมอร์ชั่น พาร์ทเนอร์ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประกิตคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณแพรสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้มีประเด็นการเมืองให้นักลงทุนติดตามกันนะคะ ในขณะเดียวกันนักลงทุนต่างชาติก็ขายอย่างต่อเนื่องเลย เมื่อวานขายหนาตาด้วย แล้ว หุ้นเนี่ยก็เริ่มโยกกลุ่มเล่นแล้ว ดูเหมือนว่าเม็ดเงินใหม่ๆจะไม่ค่อยเข้ามา ตอนนี้ในมุมมองของคุณประกิตเองประเมินสถานการณ์ยังไงคะ
คือมันก็ยังมีเงินภายในที่หมุนเวียนอยู่
อ่าฮะค่ะ
แม้ว่าตลาดยังพอไปด้วยตัวมันเองได้แม้ว่าฝรั่งไม่เข้า
อือฮึ
โอเคไหมครับคุณแพรแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าฝรั่งยังขายต่อเนื่องสุดท้ายคุณก็หนี
อ่าฮะ
วังวนไม่พ้นนะ
ค่ะ
โอเคไหมครับก็จะเป็นเหมือนอารมณ์คล้ายๆกับปีที่แล้วอะครับคุณแพนปีที่แล้วเนี่ยฝรั่งก็เข้ามา หาเราเนี่ยในระหว่างปีเหมือนกันแต่เขาเข้ามาช่วงปลายเดือนสิงหา
ค่ะ
เข้าต่อเนื่องตลอดเดือนกันยาและก็ชิ่งหนีหายไปตั้งแต่เดือนตุลาแล้วก็ขายยาวเลยซึ่งก็กดดันทำให้หุ้นไทยลงยาวได้เหมือนกัน
อืม อ่าฮะ
ปีนี้มี pattern คล้ายๆแต่ว่าไม่ได้มาสิงหาแต่ว่ามาตั้งแต่กรกฎา
ค่ะ
มากรกฎาแล้วก็ยิงยาวตลอดสิงหายิงยาวตลอดกรกฎาอย่างที่เราเห็นนะครับ แล้ว ผมคิดว่าถ้าเกิดเราจะเอาดูเป็นแบบปีที่แล้วมันจะมีระยะเวลาในการเข้าซื้อไม่นานอ่ะสั้นเขาอาจจะขายช่วงแรกของการขายหุ้นไทยปีที่แล้วก็ยังไปต่อได้ขึ้นได้ถึงสิ้นปี
อือฮึ
แต่เมื่อแรงซื้อในประเทศมันหมดแรงแล้วแรงขายต่างชาติ ยังมีอยู่เนี่ยก็จะขายอีกเรื่อยๆนะครับก็ต้องระวัง
อ่าฮะ
นะครับ
จริงๆแล้วถ้าหากว่ามองจากการที่นักลงทุนต่างชาติเขาขายคือซื้อมาตอนนั้นเนี่ยเรามองว่าถูกละนะแล้วก็ถูกมากๆด้วยมาตอนนี้มันก็เต็มมูลค่าแล้วสำหรับตลาดหุ้นไทยหรือเปล่าคะเพราะว่าถ้าเม็ดเงินหมุนเวียนกันเองก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่สามารถเติมไปได้มากกว่านี้แล้วอะค่ะ
ก็ แม้ว่าคือครั้งนี้จะต่างจากปีที่แล้วอย่างหนึ่งว่าปีที่แล้วอะครับ มันมีความเสี่ยงเรื่อง earning แบบ downside อะเยอะ ปีที่แล้วอะเรามอง
อืม
earning ตอนเดือนสิงหายังดีอยู่ ไม่คิดไม่ฝันว่าไตรมาส3ไตรมาส4จะพังพินาศ
ค่ะ
earning จะแบบเน่ามากจนทำให้ดึงกำไรทั้งปีอะ
อา
จากเดิมที่คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ระดับแบบ1ล้านล้านเนี่ยลงมาเหลือแค่ 870,000
ค่ะ
คือลงมาเยอะมากอะครับคุณแพนลงมาแบบหายไปเป็นแสนล้าน ก็เลยทำให้หุ้นไทยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช็อกแล้วก็ลงมาเยอะ บนการของต่างชาติแต่ปีนี้
ค่ะ
แม้ว่าฝรั่งอาจจะกลับมาขายบ้างเนี่ยแต่ผมคิดว่า earning ไม่น่าจะช็อกเหมือนปีที่แล้วละ
อะฮะ
เพราะว่าครึ่งแรกของปีเนี่ยทำมาได้ดี ครึ่งแรกของปีนี้นะครับ เราทำได้อยู่ที่ราวๆประมาณ 620,000 ล้าน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ ผมขออนุญาตเช็คตัวเลขนิดนึง
ได้เลยค่ะ
ก็เลยคิดว่า downside อ่ะมันจะไม่ได้ลึกมาก คือปีที่แล้วที่มันไหลลง แล้วก็ทำให้เราตั้งแต่ต้นปีลงไปต่ำกว่า 1,100 เนี่ย ส่วนหนึ่งเพราะว่า earning ไตรมาส 4 แล้วก็ earning ทิศทาง earning มันดูไม่ดีเลย โมเมนตัมเศรษฐกิจมันแย่นะครับ
อืม
โอเค เปรียบเทียบนะฮะ ครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว ครึ่งปีแรกของปีที่แล้วเนี่ย แค่ 530,000 เอง ปีนี้ 620,000
ค่ะ
ปีนี้ก็เลยไม่น่าจะมีเรื่องช็อคพอไม่มีช็อค downside ของเซ็ตจำกัดก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 1,200 นะครับคือ
อืม
earning ต้องยอมรับว่ารอบนี้ผมก็บูมากขึ้น ดูดีกับตลาดหุ้นไทยมากขึ้น เพราะว่าเจอกำไรตลาดในงวดไตรมาส 2 เนี่ย โอ้โห ดีกว่าที่คิด
ค่ะ
มาก นะครับทำให้กำไรครึ่งแรกของปี
อะฮะ
6 เป็น 602,000 ครึ่งหลังของปีขอแค่ 380,000 เราก็จะกลับมาอยู่ที่ระดับ 1 ล้านล้าน พอเรากลับมาที่ระดับล้านล้าน
ค่ะ
EPS เราก็ 82 บาทต่อหุ้น มันดูดีกว่าปีที่แล้วเยอะจริงๆ ปีที่แล้วนะ ครึ่งแรกของปีออกมาแค่ 503,000 เราคาดหวังครึ่งหลังเนี่ยประมาณ 500,000 พอคาดหวังครึ่งหลัง 500,000 ครึ่งหลังของปีที่แล้วปรากฏว่าออกมาจริงอ่ะแค่ 330,000
ค่ะ
อย่างช็อก แต่ปีนี้ไม่น่าจะมีเรื่องช็อกแบบนั้นนะครับ
อา อืม ถึงแม้ว่าเราจะเจอเรื่องภาษีการค้าเหรอคะ
ใช่ ถึงแม้ว่าเราจะเรื่องภาษีการค้า คือปีนี้เราขอแค่ครึ่งหลังอย่างที่บอกนะฮะคุณแพน
อะฮะ
ปีนี้ขอแค่ครึ่งหลังแบบสัก
เท่าเดิม
380,000อ่ะสัก 380,000 ไตรมาสละ
อะฮะ
190,000 เท่านั้นเอง ไม่น่าจะพลาด
อา
ไม่น่าจะพลาด ไม่น่าจะพลาดจริงๆ แม้ว่าจะมีเรื่องภาษีการค้า
อืม
แต่ว่า Impact อ่ะ มันอาจจะแบบกว่าจะเห็นผลจริงๆอ่ะ มันต้องประมาณช่วงเดือน 10 ไง
ค่ะ
แล้วมันยังไม่น่าจะทำให้เราถึงขนาดแบบ earning หายอ่ะ อย่างเต็มรูปธรรม อาจจะกระทบอย่างจริงจังอาจจะเป็นปีหน้า
ค่ะ
ครับ
อา ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ดูว่าน่าจะมีภาพที่ดูดีมากขึ้นจากปีที่ผ่านมาแต่ในขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันมีทั้งประเด็นการเมืองเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีอีกนะคะตรงนี้นักลงทุนให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะแล้วมันมีนัยสำคัญต่อตลาดยังไงอะคะ
เดี๋ยว เอาเรื่องฝรั่งขายก่อนต่อก่อนได้ไหมอีกนิดนึง
ได้ได้เชิญเลยค่ะ
ผมว่าต้องระวังเรื่องแรงบีบจากฝรั่งขายเนี่ยมันมีเหตุผลใหญ่นะครับ คือรอบนี้คล้ายๆกับปีที่แล้วที่เขาเข้าซื้อ
ค่ะ
ปีที่แล้วที่เขาเข้าซื้อตอนเดือนสิงหาเนี่ยมันเป็นเรื่องการ rotation เงินออกจากอเมริกาเข้าตัว Asia Emerging Market
ค่ะ
นะครับ ดอลลาร์ก็อ่อน ขออภัยดอลลาร์ก็แข็ง นะครับยิวก็พุ่งอะไรอย่างเงี้ยเงินมันก็เข้าแต่ว่าทุกอย่างเกมเปลี่ยนเมื่อเจพาวเขาสนับสนุนเรื่องการลดดอกเบี้ยต่อเนื่อง
อืม
เกมก็เริ่มเปลี่ยนตอนเดือนกันยาเงินก็เริ่มกลับเข้าไปที่อเมริกานะครับ
ค่ะ
นั้นแต่ปีนี้เนี่ยมันตรงข้าม
อะฮะ
ปีนี้ ที่เงินเข้ามาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมก็มาจากธีมดอลลาร์อ่อนแล้วก็เก็งว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยคล้ายๆปีที่แล้ว
อา ค่ะ
นะฮะเงินก็เลยเข้ามาในเอเชียเยอะแต่หุ้นอเมริกาก็ขึ้นด้วยนะครับ
อือฮึ
แต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นไปได้สูงที่เฟดอาจจะส่งสัญญาณ no pivot ในคืนนี้ออกมาเจอโรมพาวเวลอาจจะส่งสัญญาณนะฮะไม่ลดดอกเบี้ยออกมา
อืม
ถ้าทำแบบนั้นจริงดอลลาร์คืนนี้จะแข็งและเงินก็จะไหลออกจากเอเชียเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ อืม
ก็ต้องระวังเพราะก็แปลว่าการขายของต่างชาติยังคงมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าขายเนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าหุ้นไทยจะลงเยอะอย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปเข้าใจก่อนนะฮะฝรั่งขายไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะพังพินาศนะ
อะฮะ
คือมันยังพอไปต่อได้ด้วยกำลังซื้อภายในประเทศระยะหนึ่งแล้วก็เรากำไรตลาดดีบวกกับมีเรื่องลดดอกเบี้ยนโยบาย
ค่ะ อา
1,200 ก็เลยอาจจะเป็นแนวรับที่ดีได้
ค่ะ
เพียงแต่ตราบใดก็ตามที่ฝรั่งยังขายอยู่หุ้นไทยก็ไม่ขึ้นอยู่ดี
อืม
แม้ว่าบอกว่า 1,200 ต่ำแค่นี้แหละแต่จะให้มันขึ้นไปเยอะๆก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อือฮึค่ะ
อันนี้กลับมาการเมืองคำถามคือ
คำถามคือตลาดให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากแค่ไหนคะ
ก็คุณแพนก็สังเกต ได้จากเมื่อวานกับวันนี้
เออแตกต่างนะเพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามันจะมีลุ้นอีกใช่ไหมคะ
คือเมื่อวานเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหมฮะพอหลังจากคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยศาลท่านก็ไต่สวนเสร็จตอนประมาณเที่ยงกาบ่ายๆอะไรเงี้ย นะครับไต่สวนเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็นัดปิดคดีวันที่25นะครับนัดฟังคำวินิจฉัยวันเดิมวันที่29หุ้นก็ไล่ขึ้นเลย
อือฮึ
วันนี้ตอนเช้าเนี่ยยังบวกบวกลบลบ ลบ1ลบ2จุดอยู่เลย นะฮะแต่พอมีข่าวในช่วง 11 โมง 10 11ช่วง 11 โมงว่าคุณทักษิณเนี่ยรอดจากเรื่องของคดีม.112 ที่ไปให้สัมภาษณ์สื่อฮ่องกง นะครับหุ้นก็ขึ้นเลย
อืม
จะเห็นได้ว่าแปลว่าประเด็นการเมืองเนี่ยมีผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดมันสัมพันธ์กัน
อือฮึ
นะครับ ก็แปลว่าคดีของคุณอุ๊งอิ๊งในวันที่29ศุกร์หน้าเนี่ย ก็อาจจะมีผลต่อตลาด แต่ผมคิดว่าจะมีผลนะถ้าให้มองนะคือถ้าเกิดคุณอุ๊งอิ๊งรอดอ่ะหุ้นน่าจะลง
อือฮึ ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่า รอบนี้เนี่ยตลาดมีความสัมพันธ์กับคุณอุ๊งอิ๊งที่ขึ้นมาจากระดับ 1,100 เนี่ยวันนั้นน่ะเขาถูกสั่ง
ค่ะ
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
อะฮะ
โอ้หุ้นก็หลังจากวันนั้นเนี่ยเริ่มขึ้นเลย ตอนแรกจะลงอยู่แล้วลงต่ำกว่า
ค่ะ
1,100 แล้วก็ไล่ขึ้นมาจนเราเห็นในปัจจุบันโอ้ตลาดน่าจะตอบรับกับเรื่องการที่คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะ
อะฮะ ค่ะ
ต้องพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่มากกว่า
อืม
ฉะนั้นถ้าไม่รอดนะฮะหุ้นก็ขึ้น
ค่ะ
ถ้ารอดหุ้นก็จะตกใจลง
อะฮะ
ทีนี้แต่ผมมองว่าเอาในกรณีรอดก่อนถ้ารอดถ้าคุณอุ๊งอิ๊งรอดนะฮะแล้วไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปเนี่ยนะครับ แล้วหุ้นจะลงก็จริงแต่จะลงไม่นานนะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอก1 downside มันจำกัดที่ 1,200
อือฮึ
valuation อะไรมันได้ และ
ค่ะ
ผมว่าการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆเพื่อปั๊มเศรษฐกิจเนี่ย จากนี้มันจะมีถี่มากขึ้นเราเริ่มเห็นแล้วแหละอาการเขาตั้งแต่เขาพลาดเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าเขาขยัน ผิดหูผิดตาเลย
อือฮึ
ก็ไปเยี่ยมเยียนที่บริเวณพื้นที่นะฮะที่ข้อพิพาทบ้างล่ะนะครับอะไรที่ไม่ควรทำอย่าง
ค่ะ
Entertainment Complex ก็ออกไปอะไรที่ควรทำอย่างเช่นเรื่องของรถไฟฟ้า20
อะฮะ
บาทก็พยายามผลักดันหรือมีหลายๆโครงการที่กำลังพยายามผลักดัน และอย่าลืมว่ามันมีเม็ดเงินไอ้ที่โยกมาจากที่จะทำ
ค่ะ
Digital Wallet ประมาณ 130,000 140,000 เนี่ยก็เตรียมเอามาบูรณาการทำเกี่ยวกับเรื่องโครงการอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเนี่ยก็จะปั๊มออกมานะครับผมคิดว่าการขับเคลื่อนนโยบายมันจะเยอะแล้วก็ช่วงปลายปีมันก็จะมีนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวการกระตุ้นการบริโภคหุ้นจะตอบรับในทางที่ดี
อืม ค่ะ
และถ้าบังเอิญช่วงนั้นฝรั่งไม่ได้ขายสมมุติว่าฝรั่งไม่ขาย
อืม
หุ้นก็มีลุ้นเลยนะ ที่จะไปสู่เป้าหมายสิ้นปีนี้ที่
อืม
1,344
ค่ะ
เคลียร์ไหมครับมันมีลุ้นที่จะไป 1,344 ได้นะครับ ก็ ผมก็คิดว่าอันนี้ในกรณีถ้าเขารอด มันอาจจะลงแค่วันสองวัน
อา ค่ะ
และจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าการรอดมันก็นำมาสู่เรื่องของการเมืองที่นิ่งมากขึ้น
อือฮึ
และก็นโยบายต่างๆแต่ถ้าไม่รอดตลาดก็จะดีใจอาจจะดีใจแบบโอ้จะได้เปลี่ยนตัวนายกแล้วดีใจจังเลยดีใจจังเลย
<chuckles>
ก็หุ้นอาจจะขึ้นไปแค่วันสองวันแต่หลังจากนั้นมันจะเกิดคำถามว่าแล้วนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะเป็นใคร
ค่ะ
จะใช้เวลานานแค่ไหนในการเลือกตัวนายกรัฐมนตรีเพราะไม่ได้มีระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ
อา
ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่สภาต้องเลือกภายให้ต่อไปในเท่าไหร่ไม่ได้มีนะฮะหรือรัฐบาลจะอยู่เป็นรัฐบาลรักษาการอย่างนี้ไปเรื่อยก็ไม่ดีต่อเศรษฐกิจใช่ปะ
ค่ะ อืม
คือความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองเนี่ยมันจะเข้ามาเกาะกลุ่มแล้วก็ทำให้หุ้นอาจจะลงได้ในระยะถัดไปอยู่ดีเพราะฝรั่งมันขายอยู่
ค่ะ
แล้วกำลังซื้อในประเทศมันมีไม่ได้เยอะหรอก นะครับ
อือฮึ ค่ะ อ่ะงั้นจังหวะตรงนี้นะคะเพื่อที่จะไปรอฟังคำตัดสินนะคะแนะนำการลงทุนยังไงคะ
ก็ ผมคิดว่าเขารอดว่ะ
<laughs> คุณเชียร์เหรอ <laughs>
คุณดูหน้าผมก่อนเชียร์หรือไม่เชียร์
<laughs> อะฮะ
คือแบบคิดว่ารอดอ่ะ
อะฮะ
คือมันเราอาจจะอยากเห็นผลลัพธ์อย่างหนึ่งแต่ความเป็นจริงก็ต้องยอมรับว่าด้วยปัจจัยต่างๆด้วยตัวแปรต่างๆเนี่ย
อะฮะ
ก็ดูแล้วมีแนวโน้มรอด
ค่ะ
ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เชียร์ว่ารอดหรือไม่รอดนะครับแต่เรารู้ว่ามันดูทรงแล้ว
อา ค่ะ อะฮะ
ท่าทางจะรอดนะครับ
ว่าน่าจะไปได้แล้ว <chuckles>
น่าจะรอดเพราะฉะนั้นถ้าน่าจะรอดเนี่ยถ้าเป็นผมผมอาจจะรอเก็บหุ้นในวันที่29
อืมอ่ะรอวันที่ 29
ผมคิดว่า รอดปุ๊บหุ้นลง
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าหุ้นขึ้นเลยก็ดี นะครับทีนี้ถ้าลงก็อย่างที่บอกไม่น่าต่ำกว่า
ค่ะ
1,200
ค่ะ
หรือ 1,220 ก็อาจจะเอาอยู่เลยก็ได้
อือฮึ
นะครับ ทีนี้แล้วก็หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อก็ เก็บหุ้นวันที่29ก็รอในช่วงเวลาหลังจากนั้นน่ะก็รอการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆนั่นหมายความว่าผมต้องเก็บหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคเก็บ
ค่ะ
หุ้นเกี่ยวกับพวกการท่องเที่ยวไว้มันจะน่าจะได้ประโยชน์จากนโยบายรัฐ
ค่ะ
ครับ
Top Pick มาเลยดีกว่าอุปโภคบริโภคกับเที่ยวค่ะ
ก็ จริงๆเราชอบ CENTEL มากขึ้นCENTEL ก็ดูน่าเล่นถูกไหมเขาก็เริ่มจะมาบู๊กับเรื่องการท่องเที่ยวแล้ว
ค่ะ
นะครับก็
อือฮึ
CENTEL แล้วก็พวกค้าปลีกอย่าง Home Pro CRC CPN CPO อย่างเงี้ย ก็เริ่มดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับดีไม่ดีพวกกลุ่มร้านอาหารน่ะอาจจะมี
ค่ะ
นโยบายกระตุ้น เคลียร์บิลกันคนละครึ่งก็ได้กิน ไข่เจียวปูเจ๊ไฝรัฐบาลช่วยออก 2,000 อย่างเงี้ย
อา
แล้วคุณก็ออกอีก
แล้ว
2,000 บรรดาพวก restaurant ดีไม่ดีก็น่าเก็บนะครับก็อาจจะเล็งๆให้หา restaurant ไว้หน่อยก็ดีครับ
อือฮึค่ะสมมุติว่าถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คือถ้าไม่รอด ถ้าไม่รอดวางแผนลงทุนยังไงคะวางไว้
ถ้าไม่รอดอ่ะจริงๆแล้วเราก็ต้องมีหุ้นตั้งแต่วันนี้
อะฮะค่ะ
ถ้าเราคิดว่าไม่รอดนะฮะเราก็มีหุ้นตั้งแต่วันนี้แล้วก็พอวันที่29ไม่รอดจริงอ่ะหุ้นมันก็น่าจะชูดขึ้น
อะฮะแล้วก็ขายวันนั้น
ทั้งที่แล้วขายวันนั้นถูกต้องคุณแพน
อา อะฮะ แล้วตอนนี้สมมุติถ้าคิดว่าไม่รอดณปัจจุบันนี้มันยังเหลืออะไรให้ซื้อบ้างคะ
ผมว่าก็เล่นได้นะคือมันหมุนกลุ่มหุ้นเล่นอ่ะแต่ว่าปิโตรเคมีอาจจะไม่ได้น่าเล่นเราอาจจะไปเล่นพวก
อืม
Delta Hana AOT BEM คือวนไปเรื่อยอ่ะหรือก็จะเก็บค้าปลีกก็ได้คือแล้วแต่ เราก็ไม่รู้ไงฮะว่าตลาดเพราะว่าตลาดมันอยู่ในช่วงการ rotation มันวนเล่นอยู่ อาทิตย์หน้ามันอาจจะไปวนเล่นค้าปลีกก็ได้ไปวนเล่นสื่อสารก็ได้ไปวนเล่นกราฟก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
ก่อนที่จะหมดเวลาตรงนี้เนี่ยนะคะคุณประกิตคะมันมีอะไรที่เหลือที่นักลงทุนต้องจับตาเป็นพิเศษไหมคะ
แจ็คสันรูตูดของคุณแจ็คสัน
สัน แจ็คสันโฮคืนนี้ นะคะ
ครับ
รอฟังถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาวเวล
ซึ่งผมเดาว่าคุณเจพาวเขาน่าจะคือปัญหามันอยู่ที่ตลาดมองว่าอะไร อย่าง Goldman Sachs เนี่ยเขามองว่าเจพาวน่าจะพูดในเชิงแบบว่าตอนนี้มี
อ่าฮะ
mission อยู่2 mission
อืม
mission แรกคือเฮ้ย ต้องเริ่มเฝ้าระวังเศรษฐกิจเพราะว่าตัวเลขการจ้างงานไม่ดี อีก mission หนึ่งก็คือเฮ้ยเงินเฟ้อระวังว่าจะต้องโดนผลกระทบจากเรื่องของ
ค่ะ
tariff โอเคไหมครับ
อ่า ค่ะ
ก็ สุดท้ายแล้วเจพาวเขาอาจจะส่งสัญญาณที่มันโทนกลางๆออกมาคือไม่บอกหรอกว่าจะลดดอกเบี้ยแต่ก็จะไม่พูดว่าจะไม่ลดดอกเบี้ย
อืม อือฮึ
งงไหม
อืม <chuckles>
คือไม่บอกหรอก
ก็คือ ค่ะไม่
คือ
ยอมพูดตามคลิปแน่นอน
อ้ำๆอึ้งๆอ่ะ
อะฮะ
อารมณ์แบบเวลาคุณเจอผู้ชายอ้ำๆอึ้งๆไม่บอกรักแต่ก็ไม่บอกว่าไม่รักอ่ะ
อา เออกั๊กเอาไว้
งงไหม
<laughs> เขาเรียกกั๊ก
ถามว่าคิดยังไงกับฉันก็
<chuckles> อา ก็ยังไม่มั่น
เธอดูไม่ออกเหรอ <laughs> ก็ตอบอย่างนี้ก็เธอดูไม่ออกเหรอไม่
<laughs> จริงๆ แสดงออกชัดเจนแล้วนะค่ะ
ก็คือไม่บอกรักแต่ก็ไม่บอกไม่รัก ก็อารมณ์นี้ก็คือไม่บอกว่าจะลดดอกเบี้ยแล้วก็ไม่บอกว่าจะไม่ลดดอกเบี้ยนี่คือสิ่งที่ตลาดคาดหวัง
อา อะฮะ
เพราะว่าจะได้อะไรจะได้คิดไปเองได้ไง
อา
จะได้คิดไปเองได้ว่าเขาจะลดให้ในเดือนกันยายน
อ๋อ <chuckles>
อ่า <laughs> คือก็อะไรไหมคือตลาดต้องการอยากคิดไปเองแต่ผมไม่เชื่อว่า
โอเคตลาด อือฮึ
เจพาวเขาจะส่งสัญญาณที่จะทำให้เราคิดไปเองอ่ะ
อา
ผมไม่เชื่อเพราะว่า พอไปดูย้อนดูแจ็คสันโฮในอดีตนะครับคุณแพนมันที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ เขาก็พูดชัด
แจ็คสันโฮในอดีตอ่ะ มันส่วนใหญ่แล้วมันเน้นความชัดเจน เพราะว่าเขาพูดให้บรรดาประธานธนาคารกลางต่างๆเนี่ย
ค่ะใช่ ค่ะ
เขา
ได้กำลัง
ได้ดูด้วยเขาได้ฟังด้วย
ค่ะ อือฮึ
มันก็เลยต้องแบบมีความชัดเจนแล้วรอบนี้มันเป็นครั้งแมตช์สุดท้ายของคุณเจพาวและที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ก็แทรกแซง
ค่ะ
แล้วก็กดดันเฟดไปเยอะถ้าเป็นผมผมจะทิ้งทวนด้วยความเข้มแข็งของความเป็นประธานธนาคารกลาง
ค่ะ อือฮึค่ะ
มันก็จะมีความชัดเจนออกมาก็ ครั้งนี้เขาก็จะบอกอะว่า ยังไม่ถึงเวลาจะลดผมเชื่อว่าเขาจะส่งสัญญาณแบบนั้นคือเขาบอกเขาอาจจะก็ต้องขอเวลา
ค่ะ
มากกว่า1เดือน ในการจะรอดูข้อมูลแค่บอกว่าจะขอเวลามากกว่า1เดือนในการรอดูข้อมูลก็ชัดแล้วแปลว่าไม่ลดดอกเบี้ยในกันยาตลาดก็น่าจะ
ค่ะ อืม
โตใจ
อืม
แล้วก็ลงได้ เคลียร์
<chuckles> โอเคเคลียร์ชัดกำลังสนุกเลยนะคะแต่เสียดายวันนี้นะคะคุณปิงอาจจะติดภารกิจนะคะเดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาคุยกันอีกนะคะคุณปิงวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
คุยได้อีก คุยได้อีก2นาทีเอาไหม <laughs>
เอาคุยได้อีก2 นาที <laughs> เหลือปัจจัยที่ต้องจับตาอีกไหมล่ะนอกเหนือจากแจ็คสันโฮแล้วอ่ะจะบอกอะไรคุณผู้ชมใน2 นาทีสุดท้ายนี้คะ
คือผมว่าก็ไม่ค่อยมี มันน่าจะลงจริงๆคือผมเดาว่าคืนนี้หุ้นอเมริกาลงแล้วก็สัปดาห์หน้าหุ้นไทยก็อาจจะเน้นพักตัวเน้นซึม
<laughs> อ่าฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็มารอประเด็นการเมืองในสัปดาห์หน้าวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดี
ค่ะนะคะคุณประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดนะคะพูดไว้ชัดมากๆเลยนะคะชัดขนาดที่ว่าเกิดแบบนี้นะคะจะเกิดแบบนี้นะคะและในคืนนี้ถ้าเป็นแบบนี้และจะส่งผลต่อฟันฟลออย่างไรกันบ้างนะคะถ้าให้สรุปก็คือถ้า สัปดาห์หน้านะคะการพิจารณาคดีของคุณอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธารนะคะถ้าหากว่ารอดนะคะอันนี้สรุปให้คุณผู้ฟังนะคะฟังแล้วก็ย้อนกลับไปฟังแบบละเอียดละอีกครั้งนะคะก็คือถ้ารอดหุ้นจะลง 1-2 วันหลังจากนั้นจะคาดการณ์ว่าน่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วหลังจากนั้นตลาดหุ้นไทยก็จะขึ้นตามความแข็งขันของการทำหน้าที่ของรัฐบาลนะคะแล้วก็พาเราไปสู่เป้าหมายของคุณปิงที่ 1,344 จุด แต่ถ้าไม่รอดนะคะไม่รอดวันนั้นหุ้นขึ้นก่อนค่ะขึ้นก่อน 1-2 วันแล้วหลังจากนั้นจะลงเพราะไม่แน่ใจว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่คือใครนะคะในขณะที่คืนนี้รอจับตานะคะคุณเจอโรมพาวเวลถ้อยแถลงครั้งสุดท้ายก่อนอำลาตำแหน่งคือเขายังทำหน้าที่แหละเพราะว่าเขาจะหมดหน้าที่ในปีหน้านะคะ 2569 แต่เพียงแต่ว่าการประชุมแจ็คสันโฮลเนี่ยมันไม่ได้มีเป็นประจำทุกๆเดือนนะมันเป็นประจำทุกๆปีนะคะและปีนี้ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของการทำหน้าที่ของคุณเจอโรมพาวเวลแล้วนะคะท่ามกลางสถานการณ์ที่คุณโดนัลด์ทรัมป์นี่โอ้โหฟาดฟันอย่างต่อเนื่องอยากจะให้ลดอัตราดอกเบี้ยอันนี้มีอิทธิพลต่อฟันฟลอคุณปิงก็พูดไว้ชัดเลยนะคะว่าจะมีผลอย่างไรให้คุณผู้ชมได้ไปฟังนะคะต่อนะคะในช่วงระยะเวลาสั้นๆเมื่อสักครู่นี้นะคุยกันมาสักประมาณ20เกือบๆ30นาทีนะคะฝากไว้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยเน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online สนับสนุนโดย True Cyber Safe ปกป้องภัยไซเบอร์